หันเพิ่นหัวหน้าเพิ่นออกมาซุ่มอยู่หัน มาว่าสิกินเนี่ย สอดไฟก็กัน ก็พวกกันยังไปหมุนมันมีขันยัง
นะคะนี่
4 เดือนครับ
4 เดือนจ้างขึ้นมาจำหน่ายได้เนาะอ๋อ
4 เดือนครับ
ลูกปลากับเพาะกันอยู่นี่เลยบอกคะลูกปลานี่ก็ดี
บ่ครับมันมีที่เขามีหมองเพาะต่างหากครับ
อ๋อ
ทางบริษัทเขาส่งให้ปั๊บ
ตรงนี้นะเลี้ยงอย่างเดียวเนาะ
ครับอย่างเดียว
อ๋อ
ลูกปลาของอาหารของเขา
อ๋อคือว่าเลี้ยงให้บริษัทนี่เนาะ
บริษัทที่พี่มัน
อ๋อ หนูนึกว่าเลี้ยงไอ้ของเจ้าของเองหะนะ
ตัวซีพี่เว้ย
ก็เลี้ยงเหมือนในทางนครคือกันนี่ทางไอ้น้ำโขงนี่แบบนี้คือกัน
เป็นโรงงานซีพี่เว้ย ครับอันเดียวกันครับ
อืม
เขตจังหวัดสกลนครนครพนมเจ้าเดียว
อืมอืมอืม โอ้ยบรรยากาศค่ะ สุดยอดเลย นี่เพิ่นก็กลับบ้านแล้วนะคะนี่ก็ได้เพิ่นก็ได้ เพิ่นมาเบิ่งปลาเพิ่นค่ะแล้วเพิ่นก็กลับบ้านกลับบ้านแล้ว มาชมบรรยากาศค่ะลำน้ำอูนค่ะ อ๋อมีสายไฟด้วยเนี่ย โอ้ยบรรยากาศสุดยอดเลย เลี้ยงปลานะคะเนี่ยอุ้ยปลาเต้นป๊อกปักแป๊กเลย ปลาล่ะ
ปลาลายเนาะ
อืม
อันนี้เดี๋ยวทีโอ้นี่ลูกยอใช่ไหมที่มันเป็นสายขึ้นไปตรงนี้
โอ้เย็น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  แม่นบ่
ยังนี่
ไม่กระชัง
โอ้กระชังใช่ไหม อ๋อตัวเกาะนั่นบอก
โอ้ยเสียงโอ้ยปลาน่ะดูปลาน่ะ
ตัวเกาะกระชัง โอ้นั่นไงปลาลงไปดู
เออปลานิลเนี่ยน่ะ
ปลาไปน้ำไปบ่
ต้องขี่เรือ
อุ้ยเราจะทำยังไงให้ไปได้
ขี่เรือนะขี่เรือนะ
เหรออ๋อทางมีทางมีทาง
ไม่กล้าขี่
เออเห็นบอลป่าบักร้ายหนึ่ง
ปลานะคะเนี่ยปลานะคะโอ้ยกระชังปลาค่ะ ที่ลำน้ำอูนนะคะวิถีชีวิตแบบ ชาวบ้านนะคะแบบเลี้ยงปลาเป็นอาชีพค่ะตรงนี้นะโอ้
ครับตอนนี้แม่พี่โอกำลัง present นะครับผม present อาชีพเลี้ยงปลากระชังครับ
เลี้ยงปลานิลบ่คะนี่
ครับผมเนี่ยแหละครับ
ปลานิลอ๋อ
ปลากระชัง ที่ลำน้ำอูนนะครับ เป็นปลานิ่นนะครับ
กี่เจ้าคะเลี้ยงเนี่ย หลายเจ้าด้วยเนาะ
หลายเจ้าครับ
โอ้ต่อเอต้องนอนเฝ้าเลยเนาะตอนคืนนะ
เจ้าก็ไม่ยอมกระดุมมานอน
โอ้ ป่าโอ้ย บรรยากาศสุดยอดเลยค่ะอลังการมาก ทิวทัศน์วิวโอ้ยคักคักคักค่ะพี่น้อง อยากให้พี่น้องมาส้มน้ำแม่เพียวเด้บรรยากาศอีลำน้ำอูนเนี่ย น้ำมงหน่อไม้หาง่ายค่ะเบิ่งน้ำมงหน่อไม้ค่ะ เธอนั่งเตียงนะ นั่งเตียงนะ เออคอมติดรถฟงรถไฟอย่างดีนะนี่ กลางคืนเนี่ย
นู่นที่นอนเขาอยู่นู่น
ถ้า เออไม่เธอถ้าเกิดมันอยู่แถวบ้านเราเนี่ย มานั่งเล่นได้เลยเนาะทุ่มสองทุ่มอยู่นี่เนาะ
โอ้คักหลาย
เออ
ไม่แต่มันบ้านเรามันไม่มีน้ำมันเป็นอันนี้มันเขื่อนน้ำอันนี้อูนในน้ำ
น้ำอูนเออลำน้ำอูน
ต่างวงได้เลยครับเนี่ย
เขาไม่ทำตรงห้วยสะเพอเนาะ
ไม่ได้ทำไม่ได้
โอ้
มันไม่ใช่ใหญ่ขนาดนี้
พ่นจะลงบ่นะ
เออก็ลงไปถ่ายก็ได้นั่นแค่สะดุ้ง
บ่เขาบ่ลงเขาบ่กล้าย่าน
น้ำ
กลัว
จะว่ายน้ำเป็นอยู่บ่
ลึกไหมนี่
ฮะ
น้ำลึกบ่
ไม่ลึกท่วมหัว
ลึกเลย อาจจะว่ายลงบ่
โอ้ ว่ายลงคนเปียกซะเนาะ
ก็ต้องเอากางเกงไปแล้วมีกางเกงขาสั้นอยู่บ่ล่ะ
บ่ขี่เรือไปหลายอยู่บ่เนี่ย
มีเรืออยู่
ก็เรือข้างหน้านั่นไง
เรือบ่อึดนั่นนั่นเรือบ่อึดแต่แค่นี้เรือแม่นว่าใส่ได้บ่ทุกลำ
นั่นน่ะเรือนะ
โอ้
เอาแต่ฉันไม่ไปด้วยนะ
บ้านหนูพายเรือเป็นเลยเอ้ย
ฉันกลัวเลย
จะพาไปดอกบ่เนี่ยเจ้าก็ไปโหลดไปเขาจะ
บ่คอยบ่ลงคอยย่านน้ำ
พาไป ถ่ายวิวแค่สะดุ้งนี่
เฮ้อเฮ้อ คอยย่านน้ำ
มาก็ผีอย่างจังเนาะ
อืม เออมากับพี่เหรอหักเอ้ยนี่ย่านน้ำเดี๋ยวนี้มากับน้องนี่ <laughs>
ลำนี้ก็ได้
เรือหัวอยู่บ่เฮ้ย
อยู่จมแค่นั้นเอง ย่านยัง เป็นคนบ่ย่านอยู่แล้ว
เออแน่นอนอีก
ลำนี้เนาะไปเจ้าเขาไปก่อน
เออ
ไปบ้านบ่
เออ
ตกมาอะไรกันเปียกทั้งคนทั้งกล้องเด้อ
ลูกพี่เบะ
เสียเลยน่ะนี่เลยใช่ไหม
เอาตอนนั้นก็เลื่อยบ่จับเจื้อเลยจับเจื้อเลย
เดี๋ยวเราต้องนิ่งๆนะ ลูกเคลื่อนเบิดบัง ไอ้เจน
ไม่ทราบครับ
หยุดนะนี่
เจ้าปล่อยมือเลย
อ๋อโอเค
บ่ไปใส่ดอกเลยนะ
อ๋อปลามีปลาในหั่นพอมาดามเอ้ยตัวหนึ่งหัน
ยังไปหุ่นยังไปทางหน้าแม่น
ไปไหนไปพูดนะ โอ้ยเดี๋ยวหนูจะไปได้ยังไง
กำลังพายเรือนะคะ มาดามเพิ่งกำลังอีพายเรือ
โอ้ยคนได้คิดแล้วแม่เพียว
<laughs> มาถือให้อ่ะคือบ่ถือเซนตัวหันของมาดามมาต้องเอาโทรศัพท์ไปบ่ แบบไหน
แม่เพียว
ฮะ
ถ่ายดากคนนี้
แล้วแบบไหนฉันให้เพิ่นสิถือไปเองบ่ไหนไหน เออก็โอ้เจ้าต้องลงไปเนาะ
อืม
ก็เจ้าถ่ายให้วะบ่ได้เพราะเขาต้องถ่ายป่า
บ่ได้ เออแม่น
ก็ถ่ายหนูด้วยสิตอนเนี้ย
เออ
เอาไว้กันเด้อ เอาเจ้าข้างนอกไป
ตั้งเลยยัง
ดีนะที่มีหมวกด้วย
คอยคิดเลย
อ่ะคือบ่ตั้งให้เลยเขาจะได้จับไปเลย
เจ้าสิมานำมาทางไหน
บ่เขาบ่มาเขาก็อยู่เทิงนี่แหละ
โอ้ยเห็ดยานยังนุดไหล
ย่านน้ำ
เอามาต่อ
สุดท้ายจะไปนำเลย
อ๋อบอกโอ้
ผู้ได้ถอดเกือบ
บ่แม่นหนูอันนั้นบ่บ่แม่นหนูอันตั้งค่าไว้บ่เอามาไพ่เนื้อไพ่หนูไพ่เอง
ได้อยู่บ่
ดูค่ะจ้างหนีบดีไหมนะหนีบดีไหม
มันอันนี้ไหม
อีตัวดีเป็นหนีบไม่ตรงเลยมาดามเอ้ยโทรศัพท์นะหนีบดีๆตัวหนีบนะ
มา
เดี๋ยวไปตกน้ำได้
ตกน้ำมาเดี๋ยว อะไรเพี้ยนไปก้นงมด้วย
ลึกบันไดเหตะเคน
7 เมตรลงไปนี่10 เมตร
7 เมตร โอ้ย
บ่ญา ติว่ายน้ำเป็น เดี๋ยวหนูถ่ายเองก็ได้
7เมตรนะคะนี่ เขาจะไปดู
ตอนนี้นั่งเรืออยู่นะคะนี่
ดูปะ จะไปดูเรือแล้วไม่ใช่จะไปดูเรือจะไปดูปลาในกระชังแล้วค่ะนี่
ไปเลยนั่งเรือไปก่อน
ไปแล้ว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 
บริการ เรือนำเที่ยวนะคะ
<laughs> ชั่วโมงละเท่าใดเด้เนาะ
โอ้ยชั่วโมงละเท่าไหร่คะ
ชั่วโมงเท่าใดเด้เนาะ
โอ้ยเนอะม่วนอยู่เด้
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
นั่งเรือค่ะเรือ เห็นไหมคะ ไปดูปลาค่ะ
ไม่ช่วย <coughs> ไม่ช่วยเกลือมาด้วยอ่ะ
สำราญมากเลยมันนี้
ฮะ
ไม่ช่วยเกลือมาด้วยอ่ะ นางออก
นี่นะคะ เจ้าของบ่อปลามาแล้ว ถ่ายมาดามก่อน ซูมเอาแหละซูมเอาใน
เข้าไปในกระต๊อบมันเลย
มีผ้าห่มด้วย <laughs> คืออยู่บ่ นี่นะคะมาดามเพื่อนเอกำลังจะยกยอนะคะ กำลังยกยอ กำลังลงไปตรงไอ้บ่อเลี้ยงปลานะคะ บ่อเลี้ยงปลาแล้วก็มียกยอใหญ่ที่ลำน้ำอูนค่ะ นะคะคักขนาดเลยค่ะบ่อปลาเพิ่นค่ะ คักขนาดเลยบรรยากาศ โอ้ยปลา อีตัวนั้นใช่ลอยตายไหมนะเห็นขาวๆอยู่กระชังนึงนะกระชังตัวนี้นะเนาะ
ไหนอ่ะ
ขาวๆเนาะ
เออนั่นตาย
ว่าอยู่
นั่นก็ตายกระชังนั้นนะ
แม่นบ่ว่าอยู่ ว่าอยู่ว่าอยู่
เสียชีวิต
กินนี่กินหัวอาหารเยอะเพิ่นก็เสียชีวิตเหมือนกันได้นี่เขาว่านะอิ่มเกินก็ไม่ได้นะ
อิ่มเกินไม่ได้น้ำก็ต้องระบายเรื่อย
แม่น มันต้องมีที่อย่างฮะเขาเรียกอะไรฮะ บำบัดเนาะน้ำอะเนาะ
ๆไม่แต่มันไหลอยู่แล้วไง
อันนี้ไหลไหมนี่
ไหล แต่ไหลไม่แรง
เออ
ก็ฤดูแล้ง
ใช่ใช่
ถามเขาสิว่าถามเจ้าของ
ต่อยังฮะ
ใส่ฝา
แง่วบ่ กระบังเนาะ
ครับจะไปใกล้ๆตลาด
แกกำลังใส่ว่าเรากำลังไปมายาม
มันกำลังเอามันเลื่อนลงก็เสียยังไม่ได้ใส่ครับ
อ๋อ
ครับ เลื่อนลงเลื่อนลงอันนี้ ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่
อ๋อ
ใส่
อ๋อ
ลงเลิกคนครับ
อ๋อน้ำนี่จักเม็ดค่ะน้ำนี่
ประมาณ6-7 เมตรครับ
อุ
7 เมตรค้รับฟังเรา7
ย
เมตร
7 เม็ดพุ่น
ครับ
อ่า
มีว่างนี่ก็ว่างนี่แหละสองว่างนี้
นึกว่ากระชังของสุเจ้าเด่นนี่บ่แม่นเนาะ
ว่าครับเพิ่นกระสั่งไปเกี่ยวเขาอยู่
อืม
เกี่ยวเขารับจ้างแล้วมีรถเกี่ยว
ถ่ายไว้วิถีชีวิตอ่ะ
ก็นี่ไงก็ดูนะ มันเป็นอีปลาไปสังติดนี่ปลาขาวปลาหยางนี่บ่ปลาเสื่อม
ปลา ใกล้ปลาหมูพอกครับใกล้ปลาหลาดครับ
ปลาหลาด
ปลากระทิง
ปลาหนัง <laughs> พวกปลาหนัง
ฮะโอ้
มีกาด้วย
บรรยากาศได้มาก ตัวนั้นก็พายเรือ
จบแล้ว
พายเรืออยู่ริมตลิ่ง ทางโน้นก็พายเรือนะคะทางโน้นนะ แปลกใจเสียจริงปลาไม่กินเหยื่อพายเรือเลยนะ โอ้ตายเลย
แล้วถ่ายเขาด้วยนะ
ถ่ายเลย ไม่หยัง
ปลา
ปลามันอยู่ห่างแหละปลา
ปลาหยังคือ
นี่ไงมาดูปลา
ปลานิ่น
ปลานิลบอกเอ้าอยู่ใส่คะ
มันอยู่หมองกระบัง
กระสังครับ
อ้าวแม่นบอก
ปลาเพิ่นขึ้นเมื่อคืนนี่เอาเบิด
แม่นบอก
ปลากระสังที่เพิ่นเลี้ยงนี่แหละครับเพิ่นเอาเพิ่นเตะจากกระสังเพิ่น
เพิ่นคืนปลาเมื่อคืนนี่มันบ่เบิด
อ้าวมันเข้าไปในนั่นบอก
มันอยู่เลาะน้ำใหม่มันอยู่น้ำใหม่
เปิดดู โอ
โอ้ปลาตัวเบลอเล้ย
ตาเบลอเลย นี่นะคะนี่ โอ้โตบักใหญ่ค่ะปลานิล เขาเอิ้นแม่น้ำน้ำอูนเนาะนี่เนาะ
จ้าแม่น้ำอูน
ฮะ
อ๋อสัมผัสเราเห็นแล้ว
ถามแล้วถามแล้ว
ถามมันว่าไม่เดี๋ยวเฮ็ดหยังมันจะใส่เฮ็ดไปได้
เพิ่นบอกแล้วเพิ่นตอบประหลาดเพิ่นว่า
ตลาด
ตลาดซื้อหยังถามเราโลด
บ่จัก
ตลาด
ถูกแล้ว
เขาส่งอันนั้นบ่ค่ะปลาในส่งแบบใดเขามีคนมาเหมาซื้อบ่แบบใดเขา
พระเจ้ามารับเอาเนี่ย มีผู้มารับเอาของเพิ่น
โอ้ โอ้ ตายอะไรโตอยู่ได้
แสดงว่ามันนั่นน่ะ
น้ำเนาะออกซิเจนในน้ำมันแม่นั่นเนาะ เอกระชังตัวนั้นกับอันนั้นคือกันหัน เสียชีวิตคือกัน
<laughs>
เออเพราะว่าน้ำมันจะขุ่นเลยเด้
นอกน้ำ
เออ ไม่แม่น้ำโขงนะเอน้ำมันจะใสกว่านี้อันนี้มันน้ำอยากขุ่นแล้วเนี่ย อยากขุ่น
ก็ธรรมชาติอะ
อืม
เลี้ยงธรรมชาติอะ
ขายส่งเพิ่นขายกิโลเท่าไหร่คะโซนทางนี้นะ
จะให้เจ้าขายเห็นไหม
50 55แบบนี้บ่
ครับประมาณนี้นะครับ
อ๋อทางเราเท่าไหร่คะ
เออ
75เนาะ
น่ารัก
โอ้ที่ไปส่งอยู่กุสมานเขาว่าอามาจากศรีสงครามของไอ้ใหม่ ปลาทางนี้บ่ศรีสงครามเนาะมันมีกี่เจ้าฮะ
เอาหาลัก
ฮะพี่
บ้างครับ
เอ๊ะมันมีกี่เจ้าที่เขาเลี้ยงกระสังแบบนี้
ฝากช่องให้คนนี้ก็ได้นะช่อง YouTube
หลายเจ้าด้วยครับหนึ่งสองสามเจ้าคนอยู่นี่
FC ตัวจริงเลย
อยู่ไอ้น้ำอูนเท่านี้ไหมลาย
หลายครับสี่ห้าเจ้าครับ
ทางพุ่นก็มีอีก
ต่อกัน นี่ครับ
โอ้ก็น่าจะ เพราะว่ากุสมานเขาเฮ็ดปลาเผาเขาบอกสั่งจากศรีสงครามน่าจะตรงนี้แหละเนาะ
ครับครับ
มีเจ้าเดียวเนี่ยแหละ มีแหล่งเดียวเนี่ยที่
เจ้าของก็สร้างมันมาเลย เจ้าของมาแล้ว